สวัสดีค่ะ สาธิต Socialcam กำลัง กำลัง ถ่ายวิดีโอออกกำลังกายอยู่ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะที่ สวนหลวง
สวนหลวงสวนหลวง
เราเออเราสองคนดูหน้าดูหน้าเดี๋ยวต่อไป เขาจะเป๊ะมากหน้าเขาเป๊ะแล้วเดี๋ยวต่อไปหุ่นเขาเป๊ะเวอร์ <laughs> เดี๋ยวมาลากทุกวันเลยคอยดู เออนะคะสำหรับคนไหนที่รักสุขภาพทุกคนนะคะเชิญได้เลยค่ะที่สวนหลวงนะ หลังเลิกงานหลังเลิกเรียนก็มากันนะคะคลายเครียดกันก็ได้นะไม่จำเป็นต้องว่าจะ ต้องลดความอ้วนแต่พวกเรามารีดไขมันจริงๆดูดู ดูทุกคนเหนื่อยอ๋อนี่ดูดูดูเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยเปลี่ยนกล้องยังไงอะ มัน
โอเบไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้อะสองคนเหนื่อยดูเหงื่อดูเหงื่อดูเหงื่อเออ
เหนื่อยมาก
แก้มตัวแดงเหมือนไอ้นั้นเลยทำไมจี้หน้าซีดอ่ะ
น้ำ
ดูดู
เลือดเยอะ
ดูน้ำแก้มแดง เออนี่ไม่ต้องไม่ต้องบัตรออนเลยนะดูดูก้อยหน้าซีดดูเหงื่อ ดูหน้าเวล เดี๋ยวนะเชิญทุกคนที่ สวนหลวง บ๊ายบายไปก่อนนะคะ
<laughs>